สวัสดีค่ะ <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังช่าง ถ่ายคลิปมาเจ้าคือยังเต้นไปนำแท้ ฟังหมอลำก่อนนำ สิติดลิขสิทธิ์บ่น้อหนอน้อ ป๊าดติโถบ่ได้มาถ่ายสี่ซ่าห้ามื้อ ไปไกลแล้วตัวนี้ เอาอิหยังเจ้าเต้นไปนำเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> ช่างรถไถน้อย <laughs> โอ้ย กินยาบ่เขย่าบ่น้อหนอมื้อนี้ เฮ็ดหยังมื้อเนี่ย
แล้ว
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
เฮ็ดอัน
ไอ้แนวยก
ไฮดรอลิกฝาดันหนา
ขาดันหน้า
ฝาดันหนา
ไปได้หลายแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ถ่ายทำช่างหลายมื้อแล้ว โอ้ งามแล้วบาดนี้ เป็นรถไถน้อย เริ่มเต็มรูปแบบแล้วค่ะ เหล็กหนาดีเนาะ
โอ้ตัวหน่อยไฟแห้ง
ตู้น้อยๆไฟแฮงดี เดี๋ยวจะพาพี่น้องอ้อมๆเบิ่งนะจ๊ะ มาอัปเดตรถไถน้อย ให้ลูกค้าเบิ่ง ใส่ตะแกรงแล้ว ถอดออกทาสี บาดเจ้าใส่เหล็กหนาปานใดนี่ใหญ่ดีแท้
ไม่นานแล้วมัน6 มิล
6 มิล ปาด
มาบัดนี้เมื่ออุดรบ่แล้วสิริวาน้องบัวหมดที่เหลือเรือลงทำความหนองน้ำอยู่น้ำแห้งโค้งน้องบัวเพิ่นว่าเอิ้นหนองบัวลุงฟ้าจะไปสู่ผู้นั้นแต่ก่อนนั้นจะเมืองสู่นางไทย
แข็งแรงดีบ่ค่ะพี่น้องมัน แล้วแล้ว ข้างล่าง
นี่ก็3 มิล2 มิลครึ่ง
2 มิลครึ่ง
บางลายก็พอดี
อืม นี่ก็สิเฮ็ดแนวนั่นดันหน้าออกมาว่าติ
เออ
ขีด ขีดเหล็ก เบิ่งเอาเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดนำพี่น้อง <laughs>
โอ้หมอลำกับมวนพี่น้องเอ้ย
เออหมอลำก็ม่วน
หมอลำย้อนยุค
เท่าใดล่ะ
ว่าเสียติดหูนี่
อืม
ลงมาพอกันเอาไว้โคกตั้งให้อำเภอพุทธบ่เจริญดีบ่คอยหน้ากาสุดอยู่หัน สาวสุตะแม่มันบ่มี
เอา เบิ่งเอาเด้อ อันรถไถของ ลูกค้าทางใดก็เด้อ อัปเดตเรื่อยๆเป็นระยะระยะค่ะ บางทีเราก็ บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง ค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่างคิดกับช่องบ้านน้อยซอยลึกนำแหน่เด้อจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไป เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะไป พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ